กับผมนักเรียนร้อย Jitti Preesing ที่ 3 กองทรงศาสตร์เพื่อการพัฒนา1ที่ 3 ครับ คำสั่งยุทธการหมวดเล็กในการตั้งรับ 1 สถานการณ์กไก่กำลังฝ่ายข้าศึก เป็นกำลังจากกองพันขึ้นที่เร็วที่ 15 มีกำลัง1กองร้อยกำลังหยุดหน่วยเพื่อเตรียมกำลังปฏิบัติการอยู่ในพิกัด QR 337850 มีควันดี สิ่งบอกเหตุคาดว่ากองกำลังส่วนนี้ทำการเข้าตีแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้านี้ขอไข่กำลังฝ่ายเรา ร้อยรองที่ 2 ตั้งรับใน 25 600 พค 64 ตั้งแต่พิกัด QR 330812 ถึงพิกัด QR 358836 หมวดปืนที่ 2 ตั้งรับใน 25 600 พค 64 ทางด้านซ้ายของกองร้อย หมวดที่ 3 เป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน 25 600 พค 64 จากพิกัด QR 346680 ถึงพิกัด 361819 4 หมวด60 ช่วยส่วนรวมตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุนบริเวณพิกัด QR 355810 คอควาย หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มีภารกิจ หมวดหมายเลขที่ 1 ตั้งรับใน 25 0 พค 64 จากพิกัด QR 345827 ถึงพิกัด QR 358836 เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลายกองกำลังติดอาวุธมิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ การปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ผู้บัญชาต้องการให้ใช้อำนาจการยิงและประสิทธิภาพของการรอป้องกันในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรากลยุทธ์หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับตัวกำลังสามหมวดปืนเล็กเคียงกันจากด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนที่ 3 2 การยิงลำดับความเร่งด่วนในการยิงมอบให้หมู่ที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ ขอไข่ หมู่ที่ 1 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346 827 ถึงพิกัด QR 349 829 หมู่ที่ 2 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349 829 ถึงพิกัด QR 353 833 หมู่ที่ 3 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 353 833 ถึงพิกัด QR 358 836 หมู่ปืนกลตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 3 บริเวณพิกัด 358 836 คจทตั้งยิงขั้นต้นเป็นพิกัด QR 368 827 คำแนะนำในการประสานงานทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกในเวลา 26 25.600 พค64 ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับกไก่ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนรองป้องกันเข้าบริเวณหมู่ละหนึ่งแห่งห่างจากขอบหน้าพื้นที่การรบและยิงหวังผลของปืนเล็ก 2. นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงและมอบเขตการยิง 3. ถากถางพื้นที่ยิงตรวจการผู้หาและยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ 4. พรางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคล 5. จะทำแผ่นจดระยะและแผนการยิงของหมู่ 6. ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รายงานทันทีที่พบเห็นข้าศึกในพื้นที่การรบ 4. การช่วยรบกไก่การส่งกำลัง 1. รับประทานอาหารปฏิบัติตามรพจของหน่วย 2. ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 353807 ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่ในพิกัด QR 354807 การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่ในพิกัด QR 354807 ข้อที่ 5 การบังคับบัญชาและการสื่อสารกไก่ การบังคับบัญชาทกร้อยอยู่ในพิกัด QR 354807 2. ตกหมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 355827 3. ในระหว่างการปฏิบัติการตั้งรับหากผู้หมู่ไม่อยู่ อีกจุดหากผู้หมวดไม่อยู่ หรือไม่สามารถคุมบังคับบัญชาหมวดได้ขอมอบบังคับบัญชาให้กับรองผู้หมวด ผู้หมู่ปืนกลและผู้หมู่ปืนเล็ก ผู้หมู่เล็ก1 2 3ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสารนปสฉบับปัจจุบันมีหัวบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้งเริ่มฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันสุดท้ายใช้พลุสีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย สัญญาณผ่านตั้งแต่ 24 18:00 พค64ถึง 25.80 พค64ถามวิหารแดงตอบผมนี้ มีใครสงสัยอะไรบ้าง ขณะนี้เวลา